สวัสดีค่ะร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าจะพามาดูเครื่องคัดแยกข้าวเปลือกสวยๆนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะคะ เป็นไฟร้อยสิบนะคะ มี แยกได้สองช่องนะคะ ก็จะเป็นพวกเมล็ดข้าวลีบแล้วก็ข้าวไม่เต็ม ข้าวไม่เต็มเมล็ด แล้วก็พวกดอกหญ้านะคะ ตัวนี้นะคะอัตราการคัดข้าวเปลือกนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของตัวเครื่องกันเนาะ นี้ใส่เทข้าวเข้าไปนะคะ เทข้าวเปลือกที่จะคัดเข้าไปนะคะ ด้านในก็จะเป็นตะแกรงนะคะ อันนี้นะคะ คือข้าวที่ ไม่เต็มเมล็ดนะคะ หรือว่าเป็นแบบเม็ดข้าวลีบนะคะ จะออกสองช่องนี้ เดี๋ยวเปิดตะแกรงให้ลูกค้าดูค่ะ นี่นะคะ การทำงานนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวดีนะคะ ข้าวเต็มเมล็ดนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ หรือว่าถ้าชอบคลิปของทางร้านนะคะ รบกวนกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ